โอโหวาวกูดธนาคารสินค้า OhoAI ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆ ในวันนี้ โอโหคาเฟ่ โอโหคอฟฟี่ช็อป ร้านกาแฟไทย สไตล์เชียงใหม่ ในรูปแบบของโฮมสเตย์คาเฟ่เชียงใหม่ นั่งจิบกาแฟในบ้านพักโฮมสเตย์3ชั้น รูปแบบร่วมสมัย บ้านทรงยุโรปที่ตกแต่งภายในแบบชาวเหนือ เราบริการเครื่องดื่ม กาแฟ และชาสมุนไพร เอกลักษณ์ รูปแบบ หรือ signature ของที่นี่คือ การเสิร์ฟกาแฟสด สไตล์ French Press Coffee ร้อนและเย็น จากเมล็ดกาแฟอาราบิก้า หรือโรบัสต้าคั่วเข้ม บด สด เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟสด จากแหล่งเพาะปลูกบนดอยสูง ภาคเหนือของไทย ตามวิถีชุมชน ชาวไร่กาแฟไทย ผ่านกระบวนการคั่วด้วยสูตรคั่วเข้มแล้วบด เมื่อนำมาชงในสไตล์ French Press Coffee จะได้กาแฟอเมริกาโน่ที่สดใหม่ทำให้เกิดรสและกลิ่นอันแสนพิเศษ จากกาแฟสด หอมกรุ่น ละมุนละไม และสัมผัสกับความสุขในการลิ้มรสกาแฟที่มีเอกลักษณ์ และคุณอาจเติม นม ครีมเทียม หรือน้ำตาล และอื่นๆ เพื่อสร้างเครื่องดื่มแนวใหม่ๆ ตามรสชาติที่คุณชื่นชอบได้ นอกจากนี้เรายังบริการเครื่องดื่มชาสมุนไพร รวมถึงขนมและอาหารตามรายการที่เหมาะสมในแต่ละวัน โอโหคาเฟ่ยินดีต้อนรับ ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ